แต่ผลิตภัณฑ์ของท่านประธานดีมากครับหมายถึงแล้วก็ตัวท่านประธานเรียกว่ามีแต่ให้กับให้อย่างเดียวครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
แล้วก็
นะใครสนใจก็โทรมาได้
ค่ะ
ครับโทรมาได้
ไม่จำกัดเฉพาะเพื่อนฝูงที่ทำไร่ทำสวนอะไรทั้งหลายนะ
ไม่จำกัดครับไม่จำกัดครับ
ครับ
นะคะไม่ว่าจะทำอาชีพอะไร
ครับ ครับ
ยังไงก็สามารถทำธุรกิจกับ Neo Life ได้
ใช่ครับ
ครับผม
จะเคยไม่เคยผ่านงานเครือข่ายหรือว่าเคยผ่านมาก็ทำได้
อืม ครับผม
นะคะ
ครับหัวหน้าอยู่สายงานของใครครับ
ของผู้จัดการหมื่นวาดนนนิ่มน้อยครับแล้วก็ ท่านรองนิพพรผลเยี่ยมครับ
โอ
อื้
นี่ก็ทีมงาน
ม
ครับ
สุดยอดทีเดียว
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ใครสนใจใครก็ติดต่อกันมาได้
ค่ะ
นะครับ
ทั้ง ทางระยองนะคะแล้วก็ทางปากช่อง
ครับผม ครับ
ครับ
โคราช
ครับ
ครับ
นะคะก็สามารถโทรมาพูดคุยเพิ่มเติมได้
โอเคครับ
นะคะต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
ขอบคุณ
ครับสวัสดี
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเพราะเดี๋ยวยังมีช่วงที่3รอท่านอยู่ครับ
ในภารกิจประจำวันที่ต้องพบกับลูกค้า ถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน และเวลาจะมีน้อยเพียงใด รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง เพราะรัฐมั่นใจในผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
โอ้โหรอบที่3แล้วครับวิ่งมาราธอนเพื่อสุขภาพครับ นักธุรกิจครับอ้าวอ่อนเพลียมาจากไหนครับอ้าวล้มครับ นักศึกษาครับอ่านแต่ตำราเรียนไม่ได้นอนเอานอนไปแล้วครับคนนี้มาหนักวิ่งถอยหลังเลยครับอาการหลงหลงลืมลืมครับ มึนมึนครับมึนมึนงงแล้วครับงงแล้วครับเอาล้มลงกองกับพื้นเลยครับ
สุขภาพไม่ใช่เรื่องตลกห่วงใยสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมก
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจเจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
ช่วงนี้สนับสนุนโดย บริษัท นีโอไลฟ์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด
ครับผม
ค่ะกลับมาในช่วงที่3ของสวยได้รวยด้วยกับเพียวเซนเต้
กับเพียวเซนเต้นะครับ
ค่ะก็อยู่กับเจ้าของช็อปอีกทั้งสองท่านนะคะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีครับ
นะคะ โพกหัวอย่างนี้รู้แน่เลยว่าพี่น้องมุสลิมนั่นเองนะคะแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักเชิญค่ะ
ครับผม
ค่ะเนียวไลท์สวัสดีค่ะซ่อนกลิ่นมานามุจิค่ะ
ครับผมหัวหน้าซ่อนกลิ่นจาก
ค่ะจาก
อยุธยา
อยุธยานั่นเองนะคะท่านหัวหน้าซ่อนกลิ่น
อยุธยานะครับครับผม ครับอีกท่านครับ
อีกท่านหนึ่งค่ะเชิญค่ะ
นิวไรสวัสดีครับ ผม ทอมอัคระ จากจังหวัดชุมพรครับ
อ่า
ค่ะหัวหน้าทอมอัคระจากจังหวัดชุมพรนะคะ
ครับ ดูไม่ออกนะครับเป็นทอม <laughs> ไม่ใช่นะชื่อทอมอ๋อโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าทั้งสองท่านเนี่ยเป็นใครมาจากไหน
ไม่ใช่ชื่อเขา นะคะ ค่ะ
นะครับไปชม VTR กันครับ
เชิญค่ะ
คุณซ่อนกลิ่นมานะมุติ ศูนย์ Neo Life Beauty Spa Shop จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก่อนที่จะเข้ามารู้จักกับบริษัท New Life คุณซ่อนกลิ่นเคยเปิดร้านตัดเสื้อผ้า และเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้ามาก่อนค่ะ จากนั้นก็ผันตัวเองมาทำขนมปังส่งตามร้านค้า ซึ่งก็ทำอยู่นานถึง 8 ปี ด้วยเพราะการทำงานหนักมาโดยตลอด จึงทำให้มีปัญหาสุขภาพทั้งวัยทอง และอาการปวดขาที่เป็นมาอย่างเนิ่นนาน คุณซ่อนกลิ่นเข้ามารู้จักกับบริษัท New Life ได้ ด้วยการดูทีวีผ่านทางช่องสยามธุรกิจชาแนลนี่แหละค่ะ ซึ่งก็ดูและศึกษาเกี่ยวกับบริษัทอยู่นานถึง 2 ปี จนในที่สุดก็ตัดสินใจเข้ามาที่บริษัท และได้รับการแนะนำจากหัวหน้ากัลยามัชชิมพงศ์ค่ะ เมื่อคุณซ่อนกลิ่นได้เข้ามาลองทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริม และศึกษาแผนธุรกิจ จึงเกิดความประทับใจในตัวผลิตภัณฑ์ อีกทั้งยังมองเห็นโอกาสที่จะสร้างรายได้ให้ตัวเองอย่างมั่นคง จึงไม่ลังเลที่จะตัดสินใจเปิดศูนย์สปาช็อปค่ะ ปัจจุบันนอกจากการได้มาทำธุรกิจกับบริษัท New Life แล้ว คุณซ่อนกลิ่นยังได้สุขภาพที่แข็งแรงของตัวเองกลับคืนมา ความคาดหวังที่จะประสบความสำเร็จในอนาคต คุณซ่อนกลิ่นบอกกับเราว่า จะต้องขึ้นสู่ตำแหน่งประธานฝ่ายการตลาดให้ได้อย่างแน่นอนค่ะ คุณซ่อนกลิ่นมานามุติ ศูนย์ Neo Life Beauty Spa Shop จังหวัดพระนครศรีอยุธยา คุณซ่อนกลิ่นมานามุติ ศูนย์ Neo Life Beauty Spa Shop จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก่อนที่จะเข้ามารู้จักกับบริษัท New Life คุณซ่อนกลิ่นเคยเปิดร้านตัดเสื้อผ้า และเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้ามาก่อนค่ะ จากนั้นก็ผันตัวเองมาทำขนมปังส่งตามร้านค้า ซึ่งก็ทำอยู่นานถึง 8 ปี ด้วยเพราะการทำงานหนักมาโดยตลอด จึงทำให้มีปัญหาสุขภาพทั้งวัยทอง และอาการปวดขาที่เป็นมาอย่างเนิ่นนาน คุณซ่อนกลิ่นเข้ามารู้จักกับบริษัท New Life ได้ ด้วยการดูทีวีผ่านทางช่องสยามธุรกิจชาแนลนี่แหละค่ะ ซึ่งก็ดูและศึกษาเกี่ยวกับบริษัทอยู่นานถึง 2 ปี จนในที่สุดก็ตัดสินใจเข้ามาที่บริษัท และได้รับการแนะนำจากหัวหน้ากัลยามัชชิมพงศ์ค่ะ เมื่อคุณซ่อนกลิ่นได้เข้ามาลองทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริม และศึกษาแผนธุรกิจ จึงเกิดความประทับใจในตัวผลิตภัณฑ์ อีกทั้งยังมองเห็นโอกาสที่จะสร้างรายได้ให้ตัวเองอย่างมั่นคง จึงไม่ลังเลที่จะตัดสินใจเปิดศูนย์สปาช็อปค่ะ ปัจจุบันนอกจากการได้มาทำธุรกิจกับบริษัท New Life แล้ว คุณซ่อนกลิ่นยังได้สุขภาพที่แข็งแรงของตัวเองกลับคืนมา ความคาดหวังที่จะประสบความสำเร็จในอนาคต คุณซ่อนกลิ่นบอกกับเราว่า จะต้องขึ้นสู่ตำแหน่งประธานฝ่ายการตลาดให้ได้อย่างแน่นอนค่ะ คุณซ่อนกลิ่นมานามุติ ศูนย์ Neo Life Beauty Spa Shop จังหวัดพระนครศรีอยุธยา คุณทอมอัคระ ศูนย์ Neo Life Beauty Spa Shop จังหวัดชุมพร ก่อนที่จะเข้ามารู้จักกับบริษัท
ตัดเย็บเองไหม
ค่ะตัดเย็บเองค่ะ
อืมตัดเย็บเอง
อืม ครับ
นะคะแล้วก็ค้าขายด้วยขายเสื้อผ้าที่เราตัดเย็บเนี่ยแหละเอาไปขายด้วยไปขายที่ไหนคะหรือยังไง
อืม
คือซื้อมาค่ะซื้อมาขาย
อ๋อเสื้อผ้านี่ซื้อมาขาย
อ๋อซื้อมา ไม่ได้ตัดเองนะ
ไม่ได้ตัดเอง
ค่ะซื้อเสื้อผ้าสำเร็จรูป
ครับ
อ๋อ
อ๋อไปขายที่ไหนครับที่ร้านหรือว่าตามตลาด
ขายตาม เพื่อนๆตามพวก
อ๋อเอาไปขายเล่ขายตามคนรู้จัก
ค่ะ ค่ะ
อ
อย่างนี้นะครับ
ค่ะไปืเที่ยวบ้านเพื่อนก็ติด
ม
<laughs> ไปเที่ยวบ้านเพื่อนเอา
เอาไป
เออ
ไปขายด้วย
เอาสิเอาสิ
ค่ะคือไม่ให้เสียเวลาเปล่าประโยชน์
อืม
อ๋อฉันมาเยี่ยมเธอแล้วฉันก็มีของมาฝาก
อืมเรียกว่า ไหนๆจะไปหาเพื่อนทั้งทีก็เอาเสื้อผ้าไปรับมานะไปซื้อมาไปซื้อ
<laughs>
ค่ะ
จากที่ไหนคะ
พาหุรัตน์ค่ะ
อ๋อ
อืมเข้ากรุงเทพมาพาหุรัตน์มาซื้อ
ครับผม
และเมื่อตอนแรกบอกว่าทำเบเกอรี่ด้วย
อืม เออ
อ่ะอันนี้ทำเอง
ค่ะ
ผลิตเองเลย
ค่ะ
มีร้านไหมครับ
ค่ะ
ไปเรียนค่ะมีค่ะ
มีร้านอยู่ แล้วทำไมถึงทำเบเกอรี่
อืม
ทำอยู่กับบ้านค่ะ
อ๋อ อายุ
ก็ที่แรกไปทำในกรุงเทพ
ครับ
ไปอยู่กับญาติ
อืม
แล้วทีนี้ก็เรียนรู้จากญาติ
อื
อ
มาทำที่บ้านื
ม
ม
แต่ผมเห็นส่วนมากอยุธยาชอบทำโรตีสายไหมเคยทำไหม
อ๋อใช่
ค่ะโรตีหนูก็ทำได้
ตามข้างทาง
ก็เคยทำอยู่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เหมือนกันอ๋อ
โรตีใส่นมนะ
อ๋อเป็นโรตีใส่นม
อ๋อนี่เขาทำโรตี
ค่ะ
ไม่ใช่โรตี
ใส่นม
ค่ะไม่ใช่
สายไหมนะ
อื
ค่ะ
อ๋อ
มค่ะ
ทำหลายอย่างค่ะขนมปังขนมขิงขนมซาลาเปา
นะครับ อ๋อทำหมดโอ้โหมีความสามารถสูง
อืมพวก เบเกอรี่ทั้งหลายทำอยู่นานไหมคะ
อืม
ทำอยู่ประมาณ8 ปีค่ะ
อืม
แล้วเป็นไงครับมีปัญหาอะไรไหม
ก็พอดีน้ำท่วม
อ๋อน้ำท่วมพอดี
เครื่อง
อ๋อน้ำท่วมใหญ่นี่เครื่อง
น้ำท่วมเครื่อง
หมดเสียหายหมดเลย
อุปกรณ์หากินทั้งหลายนี่
อ๋อ
เสียลงทุนไปเยอะไหม
ลงทุนไปก็ ซื้อ <coughs> มือสองของพี่สาว
ครับ
ค่ะ
ซื้อมา40,000
40,000กว่าบาท
อืม
ครับ
40,000 นี่ลอยไปกับน้ำเลยใช่ไหม
นะครับ
ก็ไม่
จมฮะไม่ลอยฮะ
จมค่ะ
อ๋อเลยค่ะ
จม
ดิฉัน
เครื่องแก๊ส
ดิฉันหมายถึงว่า
น่าจะหนัก
เตาจมค่ะ
ถ้าเป็น ถ้าเป็นเงินไง
อ๋อ
เตาจม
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 ค่ะจมเตาแก๊สจมที่อบขนมนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
กระป๋องกะละมังลอย
แล้วก็ เครื่องตีแป้งจมค่ะ
อื
ครับผม
ก็ทำไม่ได้
ม ค่ะ
ก็พอดีอยู่ว่าง แฟนดูมา2 ปีละ2 ปีกว่า
ครับ
หมายถึงว่าแฟนเนี่ยดู
อืม
ดูค่ะ
ทีวี
อ๋อื
อ
ดูให้สมัครต้องนานแล้วหนูก็ไม่ได้สนใจเพราะไม่เคยขายตรงมาก่อน
ม อืม อ๋อ
อ๋อไม่เคยขายตรงมาก่อนครับ
แต่ว่าคุณสามีเนี่ยมองเห็นโอกาสอยู่
ค่ะ
ก็แนะนำ
เห็นจากพฤติกรรมแล้ว
ค่ะ
เหมือนขายตรงเลย <laughs> เอาเสื้อผ้าไปถึงบ้าน
<laughs> เขาไปไหน ดู
เป็นคนชอบขายของค่ะ
ดู ดูอารมณ์คุณ
อ๋อ
เคยอยู่พาหุรัด
ภรรยาแล้วนะ
ครับผม
มา
ไหนๆคุณภรรยาก็ไปไหนมาไหนก็ไปแนะนำไปขายเสื้อผ้าอะไรต่ออะไรอยู่แล้ว
ครับเออ
ค่ะ
นะเอาเห็นแววสามีเห็นแวว
เออ นะครับ
ชอบค้าขายค่ะ
เดี๋ยวกลับ ชอบค้าขายเดี๋ยวกลับมาคุยนะคะว่า
เออ ครับผม
ค่ะ
ตอนไหนที่ตัดสินใจว่า
เออ
บอกคุณสามีอ้าวจะทำแล้ว
อืม ค่ะ
นะคะไปที่ท่านหัวหน้าทอม นะคะ
ครับผม
โอ้ท่านเป็น รับราชการเป็นครูในตำแหน่งผู้อำนวยการเลยนะคะ
อืม ครับผอโรงเรียนเลยนะครับอยู่ที่ชุมพร
ค่ะ
ครับ
โรงเรียนอะไรนะครับ
บ้านเขาบงกรดครับ
อืมมีตั้งแต่ระดับไหนครับ
อืม
ชั้นศึกษา ชั้นอนุบาลถึงชั้นศึกษาปีที่6ครับ
อื
อืม
ม
อนุบาลถึงป.6 เลยนะครับ
ครับ
ค่ะก็เรียกว่ารับราชการมานานแล้วนะคะ30ปี
โอ้ 30ปี ครับ ลูกศิษย์นี่เต็มบ้านเต็มเมืองเลย
ค่ะ
ทั้งชุมพรนี่เป็นลูกศิษย์อาจารย์หมดเลยไหมเนี่ย
ก็เพิ่งมาอยู่เมื่อ15ปีสมัยแต่ก่อนบ้านเกิดอยู่นครพนม
อ๋
เพิ่งย้าย
อ๋อ
อ
มาอยู่ชุมพร
ค่ะย้ายมาใช่ไหมคะ
ครับผมแต่โอ้
ครับ
อื
15 ปีนี่ก็เยอะแน่นอน
มค่ะ
นะครับ
นี่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายหรือว่าข้าราชการหลายๆท่านเนี่ยเขาก็จะมีประสบการณ์ในเรื่องราวของการมีรายอาชีพเสริมรายได้เสริมทำขายตรงมั่งอะไรมั่งเนี่ย
ครับ <coughs> อืม ใช่ใช่ใช่นะครับ ครับต้องเคยแน่ๆเลยใช่ไหมฮะ
ส่วนท่านเคยไหมคะ
ส่วนมากจะชอบการเกษตร
เคยทำขายตรง
อ๋อออกแนวนั้นมากกว่า
อ๋อไม่เคยขายตรงเลย
ชอบการเกษตรมากกว่า
อืม
ครับ
อืม ก็เห็นบอกว่าทำเพาะกล้ายาง
ก็
เพราะกล้ายาง
อ๋อ
ยางพารานี่ครับ
เพาะไปทำอะไรครับ
เพราะเพื่อจำหน่าย
อ๋อเพราะ
ให้คนอื่น
อ๋อเพาะ
ขายกล้า
เพราะ
จำหน่าย
ครับ
ขายต้นกล้า
ติดตาแล้วก็ใส่ถุง
อ๋อ ครับผม
ซ้ำถุงแล้วก็ขาย
อืมดีไหมครับกำไรดีไหม
ก็ดีเหมือนกันแต่ใช้เวลา2 ปีถึงจะได้ขาย
โอ้
อ๋อ
ต้อง
ยต้อง
แต่
เพาะกล้าปีหนึ่งซะก่อน
รอไง
ครับ
ปีที่สองถึงชำถุง แล้ว
อืม
อ๋อ
ชำถุง มียอดมี ใบขึ้นมา
ครับ
เยอะจึงได้ขายได้
อันนี้เรียกว่ารายได้เสริมที่กว่าจะได้
ครับ
<laughs> รอ
เขาอาศัย
ครับ
นานมาก
ความชอบโดยส่วนตัวไงถ้าคนไม่ชอบทำไม่ได้หรอกผม
อืมค่ะ
ครับใช่
ว่าเนาะอืมอันนี้อาจารย์ก็ชอบอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังมีรับซื้อทุเรียนด้วย
ครับ
นะครับ
ตอนเย็นๆหลังจากเลิกเรียนจะไปซื้อทุเรียนที่ตลาด
อืม อืม
ซื้อจาก ชาวสวนมา
อ๋อ
มาตลาด
แล้วก็มาขาย
ครับ
มาขายที่บ้านหรือว่าตลาดหรืออะไรยังไงไหมคะมาส่ง
ก็ขายที่ตลาดนั่นนะครับ
มานั่ง
อ๋อ
ซื้อ
ขายเองเลยเหรอฮะหรือว่าหรือเอาไปส่งเขาอีกทีหนึ่ง
ซื้อ ซื้อที่ตลาดแล้วก็มีพ่อค้าจากต่างจังหวัดมาซื้อ
อ๋อมา
ต่อไปอีก
อ๋อมาซื้อต่อ
ซื้อต่ออีกทีหนึ่ง
ครับ
มีพ่อค้าคนกลางนะครับ
อ๋อ
ประมาณ4 ทุ่ม5 ทุ่มก็มีพ่อค้าจากต่างจังหวัด
อื
ค่ะ
ม
เขาก็มา
มารับซื้อต่อ
เรียกว่าล่องมาล่องไปเอาไปขาย
ครับ
อืม
ที่ต่างๆอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ
อันนี้กำไรดีไหมครับกิโลละเท่าไหร่ประมาณ
ทุเรียนใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ประมาณ3 บาท
อืมโลละ 3 บาท
กิโลละ 3 บาท
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะระหว่างที่เป็นอาจารย์เป็นคุณครูไปด้วย
ค่ะค่ะ ในเรื่องของส่วนตัวเรื่องของปัญหาสุขภาพมีปัญหาสุขภาพอะไรไหมคะ
ผมเนี่ยปวดเอว
อืม
ปวดเอวเนี่ย7-8 ปีช่วง
อืมค่ะ
เมื่อ 10 ปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ค่ะ
รับประทานยา ก็ไม่ค่อยหาย
อืม
แต่ปวดมากด้วยบางทีถึงเอียงก็มีไปโรงเรียนเอียงเดินไปก็เอียงไปด้วย
อืม
<laughs> เพราะปวดใช่ไหมฮะ
ครับ ปวดก็
มันเป็น
อ๋อ
เอียง
เรื่องของเส้นเรื่องอะไรหรือเปล่าคะหรืออะไรยังไงทราบไหมคะ
เออจะสาเหตุจากอะไรครับ
เส้นไหมหรือว่าอะไรกระดูกหรือ
สาเหตุจากอะไรล่ะ
ผมมองว่าเป็นเส้นกับกระดู
อ
อ๋อ
กสันหลังจะไม่แข็งแรง
ืม ค่ะ
นะครับคล้ายๆกับหมอนรองกระดูกครับทับเส้น
อ๋อ
อ๋อ ครับผม
ครับ
เป็นอย่างนั้นไปนะคะ
ครับ
อืมแล้วยังบอกยังมีเรื่องของไขมันตกค้างด้วย
ใช่ครับ
อืม เป็นยังไงครับ
เป็นยังไงลักษณะ
ไขมันตกค้างเนี่ยจะเป็นตั้งแต่สมัยยังหนุ่มแล้วจะ
ครับ
เริ่มจากที่หน้าอกจะเป็นเม็ดเม็ดเล็กก้อนเล็กๆนะครับ
อืมเป็นเม็ดเหมือนสิวอย่างเงี้ยเหรอฮะ
อืมค่ะ
คล้ายๆกับสิวแต่อยู่ใต้ผิวหนัง
อ๋อ ครับ
แต่ไม่เยอะ
ค่ะ
อ๋อ
เคยไปผ่าสมัยเป็นหนุ่มไปผ่าออก
ครับ
ค่ะ
ผ่าออกก็
เม็ดที่ผ่าก็จะหาย
หายไป
อืม
เม็ดที่อื่นก็เพิ่มขึ้นมานะครับ
ก็มาอีกอื
อ๋อ
ม
มันทดแทนกัน
อ่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้ก็แต่ไม่เยอะเท่าไหร่
อ่าค่ะ
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวนี้เป็นยังไงคะเดี๋ยวนี้
ทีนี้ก็เริ่มลงระยะหลังมาเป็นตรงนี้2 เม็ด
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ทานของนีโอไลท์ก็ผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์ครับ
อืม
ของเราก็
ดีขึ้น
ดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหม
ลดลง ครับ
อ๋อ
อืม
นะครับอืม
ค่ะ อ่ะกลับมาพูดคุยกันต่อกับหัวหน้าซ่อนกลิ่น
ครับผม
นะคะ คุณสามีนี่พยายามบอกเราแนะนำเรา
อ่า
แต่เราก็
ก็เฉยๆก็ไม่ได้
ช่วงแรกเป็นไง
เฉยๆอ่ะ
ช่วงเฉยๆครับ
สนใจเขาบอกว่าสมัครไม่20
อืม
บาทเองก็ไม่ได้สนใจ
ครับ
อืม
แล้วก็พอดีก็เลยไปผ่านไปวันหนึ่งผ่านไปนานประมาณ2
ค่ะ
ปีกว่าค่ะ
2 ปีกว่า
2 ปีกว่าเลยอืม
แล้ว ค่ะหนูไม่ได้สนใจเพราะหนูไม่เคยทำงานพวกนี้มาก่อน
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็
แล้วเมื่อไหร่ถึงมาเปิดใจยอมเออ
ตอนไหนถึงได้ตัดสินใจว่า
พอดี